เหรอสวัสดี มาถ่ายละคร เอ่อสินไลโซค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวรอเปลี่ยนชุดก่อนเนาะ นั่งรอก่อนเพิ่นมาฮอดเพิ่นก็จับแต่งตัวก่อนค่ะ แต่งหน้า แต่งผมเดี๋ยวอย่างน้อยหนึงก็เอ่อไปใส่ชุดนะคะเดี๋ยวเพิ่นสิมาเอิ้น ตอนนี้นั่งรอก่อนไม่ยังนี่
ขนมค่ะ
กินขนมกิน
จ้ะ
คุณฝนกินขนม หนาวบ่คะคุณฝนหนาวบ่
หนาวเลยมานั่งข้างนอก
แอร์เพิ่นเย็นเนาะ
ค่ะ เราต้องตากแดดใช่ไหม
เอาต้องตากแดดค่ะเอาเป็นคนบ่ได้อยู่ในแอร์ก็เลยหนาว
ฆ่า ฆ่าเชื้อ
เลยนี่คือหัวอกเมียแม่นบ่มีไผฮู้แม่พี่ร้องเพลง
พี่พี่แดงลองต่อเด้อเดี๋ยวติ๊กสิโอ้แล้วท่อแล้วท่อต่อเลยเด้อสามสี่โอ้แล้วท่อแล้วท่อแทบสิบ่ยังเหลือ
นี่คือหัวอกเมียแม่นบ่มีไผฮู้แม่นบ่ล่ะเนี่ย
น้ำตาเมียสาอุค่ะ
คนลูก ขนหนาเด้ลูกแม่คนคิงเด้
อ่า
FC ค่ะ
ได้
FC นางฟัง FC เด็กหน่อย FC เด็กหน่อยนางฟังอยู่นะคะ ยาก็แบบขายาแล้วก็รับไม่ได้
วันนี้เนาะพี่น้องได้มีโอกาสมาพ่อ
จะให้ย้ายออกไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วพี่พี่ภูก็ไปบอกคุณป้าว่า
ดอกฟ้า
เป็นดอกนึกว่านึกว่า
พี่อ่ะ
โอ้
ดอก
ป้าเองเอากลับ
สน
คนจะไปทำให้
ให้เว้าไง
แล้วคุณป้าก็ประมาณว่า
เพราะว่า
ทำทาติดลิขิตอีหลี
พวกแกไม่เกลียดฉันหรออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อทำทา วันนี้ได้มีโอกาสมาพ่อดอกรักเนาะ
เออ พอมาอีกทีนึง
ตอนแตะกอนเขาวันไปพ่อกันเวลาอ่ะร้องเพลงแต่ว่าเมื่อนี้เขามาพ่อกันในกองไทย
ไปอยู่บนชั้นสองแล้วจะกระโดด ก็เข้าไปห้ามอะไรป้าอย่าเข้ามาสุดท้ายก็กระโดดแล้วพี่ภูก็เสียใจแล้วก็แบบ
ต้องถ่ายละครซิไล
ละคร
โทษตัวเอง
โซนะคะ
ไลโซเมื่อนี้รับบทบาทเป็น
ว่า ไม่ไม่มันก็จะมีแบบตะวันก็ร้องไห
อันสมเพชค่ะ
้ก็โทษตัวเองว่า
เอ่ออันนี้รับบทบาทเป็น
พี่ตะวันเองพอพี่ภูพี่ภูก็แบบ
อันเมชีทองเสา อันนี้เป็นเมซี่นะคะ
พี่ตะวันไม่ผิดหรอกค่ะ
ชีวิตจริงเนี่ยเป็นเมซี่นะคะ
ถ้าคนจะผิดก็คงเป็นครู ที่ไปช่วยป้าตัวเองไม่ทัน
เป็นเป็นชีพามเออเป็นชีพามเนาะพี่น้องเนาะก็
แล้วหนูก็เข้ามาบอกว่า คุณครูเขาบอกว่าอยากให้
แต่ดอกรัก
ถือว่า
คนอื่นอย่าโทษตัวเองแต่คุณครูเข้าโทษตัวเองอ่ะไม่ได้นะคะ
ชีวิตจริงกระโหลดโผนค่ะในละครกระโหลดโผนคือเก่าค่ะ
อืม
หนูก็มาบอก
ห่าวคือเก่าค่ะ
ก็จะต้อง
อันนี้ก็ร้องไห้คุณครูตายแล้ว
เอ่ออีกบทบาทหนึ่งเนาะ
แม่
อีกบทบาทหนึ่งในการที่เราได้มีโอกาสมา
หนูก็เดินเข้ามาหาครูพีแล้วก็บอกว่าครูพีไม่เป็นไรนะคะ
สมมุตินาม
ก็นั่งร้องไห้
แม่สมน้ำตามทองเรือง
สมมุติ สมมุตินามตามท้องเรื่อง
ประมาณนี้ ใช่
ละครซิไลโซ ช่องวัน 31 ตุลาคมนี้ on air
สวัสดีครับ อยู่เซเว่นอ่ะ
สวัสดีทุกคน
สวัสดีค่ะไปใส่มา
ยังไงก็ฝากติดตามด้วยพี่น้อง
บางสักหน่อย
อ้าวพี่เต๋ามาอืม
เดี๋ยวพี่ติ๊กซักหน้าให้จ้ะ
โอ้มือเดี๋ยวอบอุ่นมา
ขอบคุณนะคะ ฝากด้วยนะ
ดอย
งานมาหรอ
ไปซับหน้า
เอาไปเลย
ใช่ไปช่องเก้ามา
พี่โยงครับ
นี่ไงนั่งข้าง
เรามียี่สิบสี่
น้องไลน์มา
มา มีเดี๋ยวพี่ส่งให้
อะไรนะ